ไบรท์ พิชญทัฬห์ อาลัยรักคุณแม่จากไปอย่างสงบ กำลังใจถูกส่งให้อย่างท่วมท้น ขอแสดงความเสียใจกับผู้ประกาศข่าว ไบรท์ พิชญทัฬห์ สูญเสียคุณแม่ผู้เป็นที่รัก คุณแม่มนทิรา จากไปอย่างสงบ หลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็ง โดยล่าสุด เฟซบุ๊ก เรื่องเล่าเช้านี้ ได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวเศร้านี้ ข้อความว่า ทีมงานเรื่องเล่าเช้านี้และแฟนข่าว ร่วมส่งกำลังใจให้ไบรท์ พิชญทัฬห์ สูญเสียคุณแม่มนทิรา รายละเอียดจัดพิธีศพคุณแม่มนทิราจันทร์พุธ สวดอภิธรรมวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ศาลาบุพการี วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ประชุมเพลิงวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม เวลาสวดพระอภิธรรม สิบเก้า นาฬิกา